หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ไอ้หน่อยแน่พวกมนุษย์นี่แกก็ไม่ได้เรื่องเลยเอาละต่อไปเอ้ย Enderman ฉันขอเลือกแกละกันนะ <laughs> แกเสร็จฉันน่ะจะมนุษย์ <laughs> เรื่องราวมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งเนี่ย อ่ะวันหนึ่งอ่ะเอาวันวันไหนอ่ะ วันนั้นแหละนะที่ฉันเนี่ยได้เข้าป่าไป และฉันได้เจอ Enderman Enderman เหรอ นี่คือเรื่องราวใช่ไหมลุง ก็ใช่นะแต่ว่ายังมีอีก เอ้ยมีอีกเหรอ แล้วมันคืออะไรอ่ะ ฉันเห็น Enderman หลากหลายชนิดเลย ฮะ Enderman หลากหลายชนิดหมายความว่าไงอ่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันหายเข้าไปในบล็อก หายเข้าไปในบล็อก เฮ้ยไม่ได้อ่ะปกติ Enderman ใช้การ warp ไม่ใช่ยังไงฮะ มันใช้ลูกแก้ว Ender Pearl ไม่เหรอ มันก็ใช่อย่างที่พ่อหนุ่มพูดอะไรนะเฮ้ยลุงคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันอยู่ในป่าต้นสน ป่าต้นสนเหรอ ป่าต้นสนใกล้ๆนี้สิ ใช่แล้วนะ เอาละเออก็ประมาณเนี้ย เอามีแค่นี้เหรอ เอานึกว่าจะมีอะไรบ้างนี้ แต่ว่านั้นนี่ก็เป็นเบาะแสที่ว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้ายานมันมาจากไหนแน่ แต่ว่า Enderman เนี่ยคือผมสงสัยมานานแล้วว่า Enderman เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพวกนี้หรือว่ามีความสามารถในการพวกส่งอะไรพวกนี้มาให้เปล่าเนี่ย อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างนั้นครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับผมผู้ใหญ่บ้านครับผม อ่าขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าช่วยหมู่บ้านไว้นะ ครับผมขอบคุณครับผม เอาละทีนี้อืมเราทำไงตอนเนี้ยเออจะไปหาลุงสมิธดีไหมเนี่ยโอเค ไปหาลุงสมิธก่อน แล้วก็จะเตรียมออกไปที่ป่าสน เพื่อเป็นการตามหา Enderman โอเคตอนนี้กำแพงอย่ากำแพงวอลมารีนกำแพงทำมานี่โอเคเอาล่ะสโนวี่นายต้องได้รับความยุติธรรมแน่นอนเลย ฉันจะต้องหาความยุติธรรมให้กับนายสโนวี่เอาล่ะทีนี้จะทำไงต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ Enderman อย่างนี้เนี่ยเอ้ยเอาช่างเถอะเดี๋ยวกลับไปหาลูกกันเพื่อพูดเลยนะนะโอเคล่ะลุงสมิธ เอาเอาว่าอย่างไงล่ะอ๋อไปไหนมานะ ก็ไปหาว่าเจ็บบ้านไงลืมว่าไงอ๋อนี่นี่คุยนานนานลุงก็วางไว้เลยโอเคลุงทำอาวุธเสร็จนะเอาเสร็จแล้วเหรอลุงโคตรไวลุงแน่นอนนะไอ้เจ้าแหล่มันอย่างพิเศษอยู่ด้วยไอ้เจ้าแหล่ไอ้อะไรฮักแฮมเมอร์เนี่ยเออใช่ไหมลุงเนี่ยเวลาตีเนี่ยดูดูนี่โอ้ยแผ่นดินไหวโยกๆเลยอ่ะ โอ้มันก็ใช่นะอ๋อนี่คืออาวุธที่เธอนะที่เธอสั่งนะไหนดูดิโอ้ยทำไม่สี่อย่างเลยลุงที่จริงก็แค่ได้แค่สองอย่างแต่ว่านะมันอาลุงให้แถมขอบคุณครับลุงโอเคดาบเนี่ย อันนี้เรียกว่าดาบเออไม่ใช่ดาบเอ้ยดาบอ๋อไม่ใช่ดาบครับลุงใจเย็นโอ้โหใจเย็นนะลุงเออสะกดผิดนะโอเคเรียกว่าดาบ Dark Sword Dark Sword เหรอดาบเป็นความมืดเหรอเฮ้ยเกาะเท่มากธนูเนี่ยอันนี้ธนูอะไร มันเรียกว่าธนูดูดเลือดนะธนูดูดเลือดว้าวถ้ายิงใส่ตัวมันก็จะฮิวเลือดใช่ไหม โอ้ก็ใช่นะแต่ยิงเอ็นเอ็น Enderman ไปก็คงไม่เข้านะ <laughs> นั่นสิเนี่ยว่าแต่มาใหม่เนี่ยก่อนนะถือว่าไว้หิวเลือดไงอ๋ออย่างนี้เองขอบคุณครับผมลุงสมิธครับผมถ้ามีอะไรอยากให้ลุงทำก็ออกมาบอกมาเลยนะครับผมขอบคุณครับผมลุง โอเคไหนลองทดสอบดิ ถ้าเราเออ เดี๋ยวลองอินูอุ้ยโอ้โหว้าวเฮ้ยวิญญาณหมูขอบคุณครับ เฮ้ยโอเคไหนลองทดสอบดิจุ๊บหืมฮึบหืมเฮ้ยดิ้งหัวหัวจุ๊บโอ้โห แจ่มไหมเนี่ยไปดู infinity ด้วยแจมสุดๆวิญญาณหมูเก็บก่อนอ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวออกจากกำแพงก่อนแล้วกัน Ender Pearl เอ่อปลาแล้วกัน อ่าปลาประมาณเนียนฟิว ออกจากกำแพงวิธีนี้เนี่ยง่ายแล้วอุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยติดกำแพงอุ้ยอุ้ยอุ้ยผงสายปลาไม่เกิน โอเคฟิว เอาตีจะออกไงเกขี้ไปไกลโอเคลงเออโอ้ยโอเค ออกมาแล้วนะเฮ้ย จะได้เลือดอ่ะเออจุ๊บเออหุยยิงจริงๆด้วยยิงแล้วหินเลือดจริงด้วยโคตรแจ่ม เอาละอ้ายไปหานูบก่อน ไอ้นูบไอ้นูบเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาเฮ้ยนูบ ไอ้นูบมันเกิดอะไรขึ้นกันโลกใบนี้เอ้ยนูบฮะอะไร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 เฮ้ยนูบนี่ใครอะเฮ้ย เฮ้ยพวกนี้เป็นใครอะฉันน่ะเหรอฉันเพิ่งสร้างมาเมื่อสองวันก่อนเอ้ย เมื่อเมื่อวันดิเมื่อสองวันก่อนบ้าอะไรพวกแบบเพิ่งสร้างสโนวี่มาเฮ้ย อะไรเนี่ยสโนวี่มีสองเหรอใช่แล้วนะฉันสร้างเองนะโอ้โหสโนวี่ คนเดิมเนี่ยไม่คนเดิมฉันสร้างเองโอ้โหอะไรนะ อันนี้คืออะไรชื่ออะไรสโนวี่วีสองกับสโนแมง แล้วก็เนี่ยอะไรนี่สโนคิวโอ้โหแม่งไงน่ารักปะ โอเคทีนี้นายเข้าใจใช่ว่านายสร้างเพื่อนๆมาเนี่ยนายก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมแน่นอนเพื่อนนะฉันต้องรับผิดชอบนะฉันเนี่ยพวกนาย รุ่นรุ่นฉันนะจำไว้คือรุ่นพี่ของพวกนายทุกคนเนี่ยสโนวี่โอ้โหนี่นายแนะนำคนที่เนี่ยนี่ตบเลยขอโทษแต่เพื่อนนะแต่ก็นะฉันเข้าใจความรู้สึกนายเพื่อนนะฉันจะปกป้องอย่างดีนะเออเยี่ยมเลย <coughs> เออแล้วไอ้ไอ้นุ๊บอะว่ายังไงแล้ว Enderman นี่คือมันยังไงอะ Enderman ฉันได้ขอลืมมาเหรอนายไปยินจากเอ่อผู้ใหญ่บ้านมาอืม เห็นบอกว่า Enderman เนี่ยไปที่อยู่ป่าสนแล้วก็ warp เข้าไปในบล็อกเนี่ยอืม warp เข้าไปในบล็อกเหรอ มันน่าจะส่งของหรือเปล่าวะเออใช่ไหมคิดไปใช่ไหมนั่นดิคิดเหมือนกันเลยไอ้ว่านะนายมีพลังในการที่ว่าจะแปลงร่างใช่ไหมก็มีนะ เออแล้ว แล้วแล้วไงต่ออ่ะก่อนนั้นก็เป็น Enderman สิแล้วก็ warp เข้าไปในบล็อกเลยเออจริงดิจะให้เป็น Enderman นะเออเพื่อนนะมันเป็นความพลังความสามารถพิเศษของใหม่นะใหม่ของนายนะ ก็ใช่นะมันเป็นความสามารถใหม่ของฉันแต่ว่าทำได้เหรอเออน่าไม่ลองไม่รู้นะไหนลองกลายเป็น Enderman ดิโอเค แปลงร่างเป็น Enderman ใหญ่ โอ้โห Enderman อุ้ยพอเป็นไง Enderman โอ้โหสูงมันกลัวน้ำเหรอ อุ้ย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 ลงน้ำเจ็บด้วยโอ้โหสงสัยกลัวขี้ใครหลุดเออไม่ใช่เอาไม่ใช่ขี้ใครโอ้เอาละทีนี้เป็น Enderman แล้วโอ้โห แล้วยังไงต่อก็คงต้องไปป่าสนตอนคืนน่ะเออนี่เอิร์ธจริงไหมเนี่ยเอ้ยตัวเอิร์ธเอง เอาละลองใช้พลัง warp ลองใช้พลัง warp สิพลัง warp เหรอเออมันใช้ไงอ่ะเออนะนะใช้ตามสัญชาตญาณของ Enderman เออสัญชาตญาณ Enderman เหรอโอเคฮึบโอ้ โอ้นั่นไง warp เองด้วย warp ดิฮึบโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห warp โอ้ warp โอ้ย warp โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยตอนนี้คือเราสามารถเอ่อใช้ชุดเกราะได้ด้วยเนี่ยโอ้ยโคตรเจ๋งเลย ต้องกลับร่างเดิมนี่โอเคร่างเดิม ร่างเดิมนะฮึบโอ้เจ้าโอ้โอ้กลับมาแล้วโอ้โหพลังนายโคตรโกงไปนะโอเคโกงจริงโอเคเอาล่ะอันนี้ฉันไม่ป่าสนนะนู่นไหมโอเคเลยเพื่อนระวังตัวด้วยเพื่อนนะ Enderman ยิ่งไม่ค่อยไว้ใจอยู่นะพวก monster นะ แล้วยิ่งนาย Enderman จะอ่านภาษา Enderman ได้ปะก็ไม่แน่ใจอะต้องลองดูอะ โอเคจะไปสืบต่อสโนวี่ หลับให้สบายนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะกางนี่เอง เฮ้ยเอาล่ะป่าสนป่าสน อยู่ไหนเอ่ยป่าสนน่าจะอยู่ทางทิศนู้นอ่ะที่ด้วย ป่าสนโอ้โหอยู่ซะไกลเลย เอาละ ต้องรอตอนคืนเสียงเนี่ย โอเคโอเค โอเคที่นี่คือป่าสนใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วใช่แหละ ถ้าในใจกลางป่านี่ มันก็ต้องมีเอ่อไอที่เจ้านุนูบอกใช่ไหมไม่ใช่นูบสิผู้ใหญ่บ้าน warp เข้าบล็อกเหรอไม่ไม่ได้เหรอ Enderman จะ warp เข้าบล็อกเนี่ยนะ เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ ที่บอกนะว่าเฮ้ยมี redstone ด้วยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมีดอกไม้พิมลเต็มเลยแสดงว่ามันต้องใช่แน่เลยแต่ว่าเออแล้ว แล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ย ใช่แปลงเป็น Enderman แล้วเข้าเหรออืมโอเคโอเคโอเคเอาละ แปลงร่าง โอเค ไกลมาแล้วไงต่ออ่าวางเข้าไปเหรอโอเคหนึ่ง สอง สามฮึบฮะ เฮ้ยเฮ้ยที่ไหนเนี่ย เอาเอาเอาใครมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เป็นไรเป็นไรอ๋อโอเค แล้วครับผมนะครับโอเค เออขอโทษนะครับที่นี่ไหนครับเนี่ยเอ้าเด็กใหม่กันเหรอเออครับ อ๋อเด็กใหม่เองโอเคก็ยินดีรับสู่เอ่อด้วยอย่างชั้นใต้ดินของฐานทัพของ Enderman นะเออครับผมครับ Enderman ของเราเนี่ยนะมีที่ซ่อนตัวนะที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะ อ๋อครับผมเป็นไงเพิ่งเกิดนะสิเออใช่ครับผมเพิ่งมาเกิดแล้วก็ มาที่นี่ครับที่ได้ยินข่าวว่า Enderman เนี่ยชอบมาอยู่ที่นี่กันโอ้แหม่แต่นี่ตามข่าวเรานะเป็นเด็กใหม่ที่ดีจังเลยอะล่ะส่วนที่ฉันคือ Enderman ผู้คุมที่นี่นะใครมีเรื่องอะไรก็มาบอกฉันได้นะอ๋อครับผมขอบคุณครับผม
โอเคแล้วที่นี่ครับเราทำที่นี่ไว้ทำไมเนี่ย
ที่นี่ก็เป็นฐานครับลับที่เอาไว้เก็บของมาพูดคุยกันนะ และไม่มีการประลองนะ
การประลองครับเนี่ยประลองอะไรอ่ะ
ประลองเหรอที่นี่เนี่ยถ้าใครได้อะไรเราต้องมาประลองนะจะเช่นว่าเธอต้องการเออบล็อกหญ้าบล็อกเอ่อบล็อกเพชรที่มันต้องการเนี่ยเธอต้องไปประลองนะ
ประลอง Enderman เหรอ
โอ้นะเธอเป็นเด็กใหม่ก็เพิ่งรู้สิเนี่ย
เออใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อ๋องั้นเราไปหาเพื่อนๆคุยกันนะ
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับผมมีอะไรจะผมมาถามนะครับ
เออได้เลยเลยเป็น Enderman แปลกใหม่เรื่องแปลกจริงนะครับ
ผมขอโทษนะครับ โอเค โอ้ โคตรโล่งเลยแต่นี่เหมือนดีเอ็นมากเนี่ย
ให้นายนาย
เฮ้ยใครเรียกอะเฮ้ยนายเหรอ
ฉันเองฉันเองฉันเอง
โอ้น้ำลายสอไปนูบเลย
ฮะใครใครใครนูบ
อ๋ออ๋อเปล่าเออพอดีว่ารู้สึกเหมือนแบบว่ารู้สึกจำได้ว่าเป็นเอ่อเพื่อนสมัยเมื่อเก่านู่นน่ะ
อ๋อเด็กใหม่เราอ่ะ
เอาเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ครับ
อ๋อว่ายังไงฉันชื่ออ่า Ender Noob
มันก็ไม่ต่างจากชื่อนูบนะ
เออน่าชื่อมันเท่ Ender Noob นะ
โอเคแล้วเอ็นเอ็น Ender Noob มาทำไมเนี่ย
ฉันน่ะเหรอฉันมาอ่านั่งลมชมวิวชมเล่นๆนะ
อ๋อจ้างชมวิวชมเล่นๆอ๋อแล้วเฮ้ย เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ มี Ender Girl ด้วยเหรอ
อ๋อนั่นแหละนะนายอย่าไปเข้าไปจีบนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันจองแล้ว
อ๋อนี่นายจองเนี่ยโอ้นี่ไม่เราเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาแซวนะเด็กใหม่ฉันอยู่มานานนานนะ
นานกี่วันอ่ะ
เออสามวัน
นี่แค่สามก็นับเป็นเด็กใหม่เนี่ย
เออน่านั่นเด็กใหม่
โอเคโอเคครับผมครับครับพี่ครับ
นับถือ Ender Noob หน่อย
โอเคครับผมครับ
เอ่ออ่าแล้วนายเด็กใหม่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่โอ้ผมเหรอเออผมเออก็จะมาเออประลองครับประลอง
โอ้ประลองเนี่ยฉันไม่เห็นใครมันมาลองกันหลายวันนะ
ทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกว่าอย่าอย่าบอกกันนะมาแค่นี้
โอเคได้ผมนะครับ
<coughs> คือมีอยู่ว่าเออเรื่องราวไปว่ามี Enderman ตัวหนึ่งนะ
เอาตัวหนึ่งเหรอ
ใช่นะ มันได้ทำการไปประลองเพื่อจะเอาบล็อกเพชรไปทำอะไรของมันนี่แหละนะอยู่ๆก็โดน Enderman คนอื่นเนี่ยกระทืบ
กระทืบไปเหรอ
เออตายเลย
โอ้ย โหดจังเลยอ่ะแล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็มีคนกล้าประลองอีกเลยนะสมบัติพวกนี้ก็เป็นของมันนะ
โอ้ยกล้าประลองมันช่างแย่จังเลย
แล้วนายจะไปลองอีกปะล่ะ
เฮ้ยอยากดิผมอยาก ผมพิสูจน์ความเป็น Enderman ตัวผมเองนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเก่งมีเด็กใหม่ เอาล่ะเดี๋ยวความเป็นเด็กใหม่นะ
เอาทำไมครับพี่บอกพี่ที่ต้องการผมบอกผมเลยพี่
ฉันอยากให้นาย ไปพาสาวนั่นน่ะดิฮะอะไรนะ ไปพาสาวมันนิดหน่อย
พาสาวโอ้ทำไมพี่ไม่จีบเองอะพี่
ก็ก็มันเขินนะนั่นนะมาอ่ะฉันจะให้นายก็ได้นะ
ให้ก็ได้อ่ะอืม งั้นเอาเป็นของที่พี่ว่ามีค่าสำหรับพี่นะ
มีค่าแล้วโอ้โหพี่มีมากมายเอาล่ะไปพายได้มาเดี๋ยวพี่ให้ของ
โอเคได้พี่ เอาล่ะ <coughs> <coughs> เออน้องสาวครับน้องสาว
อะไรคะ
เออน้องครับ
คะ
คือ
อะไรเหรอ
เออพี่คนนั้นน่ะ
อ่ะทำไมคะ
เออชวนน้องไปอ่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ
น้องไปปะ
อ๋ออ๋อน่าสนใจนะคะ
ไปเหรอโอ้โหเยี่ยมมากน้องนะ
โอ้โอเคไปค่ะไปก็ไป
ถ้าน้องไปเจอคนนั้นเนี่ยน้องรับรองว่าน้องจะเจอความสุขนะแล้วแบบแบบมีมากมายนะน้องนะ
ครับค่ะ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 
เออนะน้องนะเชื่อพี่เอาล่ะไปเลยไปเลย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
นะนะนะเชิญเลยเชิญเลยนะคนนั้นหล่อมากนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะโอ้โห
เออชื่อเอ็นเดอร์นูบนะ noob นี่คือแปลว่าเทพนะ
อ๋อไอ้นูบโอ้โหกระจอกใช่ไหมคะ
เออไม่ได้แปลว่ากากนะเออแปลว่าเทพนะน้องนะ
อ๋อกระจอกโอเคค่ะ
Ender Girl น้องก็ชื่อน้องก็เพราะเพราะเหมาะกับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
Ender Noob นะเอ้ยไปหาเลย
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะนะนะ เออ yes โอเคตกลงแล้วนี่นะ
โอ้สวัสดีสวัสดีครับผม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 ชื่อเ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 อ็นเดอร์นูมนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมผมผมชอบคุณมานานแล้วครับผมต้องเออเป็นแฟนกับผมนะครับมาฮะตกลงแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับโคตรโคตรไวครับผมนะขอบคุณนะครับผมชอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอคะอ๋อ เอาเป็นค่ะเป็นค่ะ อ๋อลงค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
love love you so much very much นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่เป็นแฟนผมขอบคุณมากนะฉันจะเรียกนายว่าดีอ่าไอ้นั่นอะไรอ่ะเออ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อี Enderman
ฮะชื่อโคตรแปลกเลยโอ้ยขอมาใน Enderman นะโอ้ฉันได้คบกับสายชอบไปขอบคุณมากมากนะเอานี่อันนี้ไป
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันแร่สายลุกนะ
ฉันนะฉันฉันฉันเอาไม่รู้จะเอามาเพื่ออะไรฉันเลยให้นายก่อนนะ
เฮ้ยขอบมากเลยเอเอ Ender Noob โอ้โหขอบมากเลย
โอ้ไปไงถือว่าเพื่อนเป็นเพื่อนฟรีนะ
โอเคได้เลยเพื่อนเพื่อน noob อืม Ender Noob
โอ้ขอบมากเลยจะเรียกนูบเลยนะ
โอเคขอบมากเลย Ender Noob โอ้ยเป็นเพื่อนรักนี่เลย
ไอ้ฉันขอจูจีกาแฟหน่อยนะบ๊ายบายเพื่อนนะ
อ่ะโอเคเลยถ้าว่างๆก็โทรมาหาเอ้ยทักมาหานะ
เอาได้เลยได้เลยได้เลย
โอเค เอาล่ะ <coughs> ที่เหลือก็แค่ไปลองสิเนี่ย ว่าแต่ที่นี่ก็ไม่มีเบาะแสนี่หว่า นอกจากมีพวกบล็อกเพชรบล็อกอะไร เฮ้ย เอาละ งั้นไปก่อนแล้วกันนะ
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย ครับครับพี่ได้ผมพี่
เอ้ยแกเด็กใหม่เหรอ
ครับผมเด็กใหม่ครับ
แกแน่ใจจะไปจริงเหรอ
แน่ใจครับ
แน่ใจนะ
อ๋อแน่ครับผมแน่
ที่ถามไม่ใช่หรอกเพราะว่าเป็นหัวนะ
อุ้ยหน้าตาพี่ดูโหดมากไหมผมพี่พี่ผมผมพี่
ก็
ศพพี่แล้วก็พูดอย่างนี้นะศพพี่แล้วก็พูดอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหศพจะพูดอย่างนี้แล้วแล้วศพเมื่อกี้รอดปะ
เออไม่รอด
โอ้โหถูกเลยพี่ โอเค
เราวางตัวด้วยกันนะ
ครับผมพี่ผมจะวางตัว เอาละ ไม่ว่าจะเป็นไร เราก็ต้องการ เอาละเฮ้ยแก
เอ้ยว่าอย่างไงเด็กใหม่เราอะ
เด็กใหม่ครับ
แกต้องการอะไร
ผมต้องการเอ่อบล็อกเพชร หนึ่งบล็อกครับ
เอออย่างนั้นเหรอเด็กใหม่ให้แต่ก็ข้ามสุดพี่ไปก่อนนะ
ได้พี่ แล้วพี่พร้อมยังพี่
พี่พร้อมแล้วมา
โอเคพี่แล้วก็จะสู้มีพี่
ใช้มือตบไปเลยนะ
อ๋อมือตบกันเลยเหรอได้พี่พี่ถ้าผมชื่ออีเดอร์เอิร์ธเนี่ยจะโหดพี่จะจำได้ในสมองพี่นะ
พี่ไม่เชื่อนะมามา
โอเคมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดก่อนเปิดผมเปิดก่อนได้เปรียบนี่เฮ้ย
แกแกแข็งแกร่งมาก
แข็งแกร่งเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็โหดแล้วนี่นี่นี่แน่เ
เฮ้ยแกแข็งแกร่งมากจริงๆ
เฮ้ยแล้วไงต่อฮะแข็งคิวจริงแค่นี้เหรอ
ฮะเอาไปเลยหนึ่งบล็อก
โอ้ยได้มากพี่แต่ว่าอืม ผมไม่พอพี่เอาสักสิบบล็อกได้ปะ
สิบบล็อกอย่างนั้นเหรอ <laughs> งั้นแกคงอยากจะเตรียมตัวใช่ไหม
เต็มตัว <laughs> ถ้าบอกพี่มากกว่านะพี่ผมอีเดอร์เอิร์นะ
อ่าอย่างนั้นเหรอ <laughs> หากแกล้มทั้งหมดนี้ได้ฉันให้เลยสิบบล็อก
โอ้ยกระจอกพี่ เอาล่ะงั้นพอไหมพี่นะเอาล่ะผมว่า Enderman ถืออาวุธไปโอเคเฮ้ยถือแล้วไม่เห็นอาวุธด้วยโอเคผมพร้อมพี่
งั้นถ้าพร้อมแล้วก็มา
โอเคพี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยจะโอเคหนึ่งสอง เฮ้ยจะสามเฮ้ยสามสามนี่เฮ้ยจะเฮ้ยสี่สี่สี่
เออแกอะไรเนี่ย
ห้าเฮ้ยเฮ้ยหกเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยหกเฮ้ยเฮ้ยจะเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เฮ้ยแปดแปดแปด
เฮ้ยแกเป็นใครน่ะ
เก้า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 เฮ้ยสิบนี่สิบนี่เอ้ยไม่อ่ะนี่อาวุธเอ้ยนี่เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแกแกทำอะไรของแกน่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะก็จัดการทั้งหมดไงเฮ้ยเออเออ โอเค โอเคแล้วไงพี่หาพี่ไงต่อ
เนอะเนอะแกเป็นใครแน่นะ
ผมเหรอผมก็แค่ Enderman หน้าใหม่ไปผ่านทางมานะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะให้ผมมาซีบล็อกอ่ะหืม
เอ๊ะเอาไปเอาไปจะไปไหนก็ไป
โอเคได้พี่ ขอบมากครับผม เอาล่ะเขาเก็บวิญญาณเอ้ยไม่ใช่เขาเก็บอะไรกันนะ
เฮ้ยจะไม่ให้แกไปนะ
ครับครับถ้าพี่สนุกนะพี่ก็ว่าอย่างนะพี่นะ
เฮ้ยแก
ไปก่อนนะพี่นะบ๊ายบายเฮ้ย สุดทางไม่ได้บอกแสอะไรเลยโถเอ้ย
น้อยแกนะแก สงสัยต้องใช้ยานะสินะ <laughs> แกจะไปไหนของแก
หืม ใครเรียกฮะไอ้กระจอกนั่นเรียกเหรอฮะเฮ้ย เฮ้ยมันตัวอะไรเฮ้ย
แกจะไปไหนของแก
เฮ้ยกลายพันธุ์ก่อนเว้ย นั่นมัน ยาวน่ะ
แกจะไปไหนของแก
เฮ้ยเอาเถอะ อะไรก็อยู่นี่ไง ฮะเค้กกลับร่างจริงเหรอให้สู้ด้วยฮะ
แกเปิดร่างจริงแกมาซะแกไม่ใช่ Enderman ฉันรู้จัก
งั้นเหรอ ได้เลย กลับร่างเดิมฮึบ มาสิ
เออมมนุษย์
ให้มนุษย์ไว้มนุษย์โอ้มนุษย์เหรอเอ้ยคิดว่ากลัว มาเลยเฮ้ยคิดว่ากลัวไงฮึบนี่นะฮึบ
เออ
ตูมิโลตูมิโลเฮ้ย เฮ้ยอะไรฮะอะไรคิดคิดเก่งคิดว่าเก่งเหรอเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
เย้
โอ้ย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 พายุพายุเฮ้ยพายุพายุเฮ้ยโอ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 ้ย โถ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถ่เฮ้ยโถ่โถ่เฮ้ยมันโหดจังวะโหดจังวะเฮ้ยโหดจังวะเฮ้ยโหดโอ้ยโอ้ยฮันโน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 ฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวฮิวหน่อยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย Enderman เฉยๆห้องตายเหรอเฮ้ย นี่มันการระเบิดฆ่าตัวตายนี่หว่าเฮ้ยเชี่ย
ลูกพี่ตายแล้ว
แล้วพี่ตายแล้วโอ้ย
มันนดชั่ว
เอ้ย โอเคโอเคมันตายว่ะเฮ้ย จ้าก็กระจอกนี่ว่ะแต่ว่า ชามันมียานี่เฮ้ย
ขอกันนะอย่านะเว้ยอย่าไปอย่าลูกพี่ไป
เอ้ยโอเคแล้วโอเคกลับมาเดิมโอเคแปลงร่าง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  เฮ้ยโอเค
มันมันต้องแปลงร่างด้วยเว้ย
โอเคกันกันโอเคกันนี่กันนี่กันนี่กัน เฮ้ยไปก่อนนะเอ็นู
โอเคโอเคโอเค
โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุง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 
อ๋ออะไรฉันไม่ใช่ลุงฉันคือนี่คือ Enderman ผู้คุมกฎ
โอเค Enderman ผู้คุมกฎนะเออแล้วจะออกไง
เออก็ warp ออกสิ
เพราะมันยังไงอ่ะ
เออก็นึกตามสัญชาตญาณ
โอเคโอเค โอเค ออกไป โอเค ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเค กลับมาก่อนโถเอ้ย โถเอ้ยไม่นึกว่ามันจะใช้ยาเอง แสดงว่า ชื่อสโนวี่และไอ้ซอมบี้บ้านนั่นมันแกล่างมาเพราะไอ้ยาเนี่ย Chemical X เหรอ เฮ้ยทำไมยาทำไมยาเหมือนสาวน้อยเวทมนต์เลยเว้ยไม่ใช่สาวเวทมนต์ดิอ่าสาวน้อยพอพอเกินแต่ว่าแต่ว่ามันใช่เรื่องเล่นแล้ว แสดงว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันมียาเจ้านี้เป็นเป็นจำนวนมหาศาลนี่ แล้วใครคนนั้นมันก็เนี่ยนะ ยาของไอ้ลูกพี่ยาของไอ้ตัวนั่นเฮ้ยงงหมดเลยโถเอ้ยแต่ว่านะยานี่ถ้าเราเอาไปศึกษาแล้วก็ เราเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเรา นะถ้าเราทำยาขึ้นมาได้ แล้วถ้าเกิดอนาคตมันเกิดสงคราม เฮ้ย มันเรื่องใหญ่เนี่ยเฮ้ย โอพีไหนวะลูกพี่ครับเดี๋ยวก่อนไม่คุยเฮ้ย เรื่องใหญ่แน่เลยเรื่องใหญ่แน่เลยโถ่เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเรา สามารถที่จะผลิตยาเหมือนมันได้แล้วก็แล้วเราทำการสร้างกองทัพสโนวี่ขึ้นมา เราก็สามารถจะต่อกรมันได้ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการไปจัดการเจ้าตัวต้นหลักก่อน เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยต้องใช้แน่เลยเอาล่ะ เรื่องนี้ จะต้องบอกให้แค่นูบพอถ้าบอกยายบ้านแล้วก็มันต้องเรื่องใหญ่แน่เลย แล้วให้นูบเนี่ย สร้างกองทัพสโนวี่ขึ้นมาแล้วใช้ยาเจ้ายานี่แต่ว่าจะทำไงเนี่ยโถเอ้ย โอเคต้องไปตามหาเพื่อนนะเนี่ย เพื่อนที่เรามีความรู้มากๆแล้วก็รวยมากๆเลย เฮ้ยจอนนี่